สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบทั้งตื่นเต้นทั้งแอบน่ากังวลนิด ๆ มาคุยกันค่ะ เรื่องของ Neuralink
ครับผม
โดยเฉพาะข่าวล่าสุดเลยที่ว่าทดลองฝังชิปในมนุษย์คนแรกไป เหมือนจะดีแต่เอ้า กลับเจอปัญหาซะงั้น เรื่องเกี่ยวกับเส้นใยที่เชื่อมกับสมองอะค่ะ
ใช่ครับ ข่าวนี้ก็จุดประเด็นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ Neuralink เนี่ยบริษัทของ Elon Musk เขากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า Brain Computer Interface หรือ บี ซี ไอ
ค่ะ บี ซี ไอ
คือเชื่อมสมองเราเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงเลย ซึ่งโห ศักยภาพมันเยอะมากนะ อาจจะเปลี่ยนวงการแพทย์ไปเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ความท้าทายมันก็เยอะอย่างที่เราเพิ่งเห็นกันไป
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบลงรายละเอียดหน่อย โดยดึงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ Techsauce Forbes Brand Age มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย Roskido ด้วย แล้วก็ข้อมูลจาก ที เอ็น เอ็น Tech Reports
ครับผม ข้อมูลรอบด้านเลย
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจเทคโนโลยีนี้ให้ลึกขึ้น ทั้งเรื่องดีๆ เรื่องที่อาจจะต้องระวัง แล้วก็คำถามใหญ่ ๆ ที่ตามมา เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ตัว Neuralink เองก่อนเลย มันคืออะไรกันแน่คะ แบบชัดๆ อีกที
ครับ Neuralink ก็เป็นสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีเอ่อประสาทวิทยา เป้าหมายหลักเขาเลยนะ คือสร้าง บี ซี ไอ ที่ส่งข้อมูลระหว่างสมองกับคอม ได้แบบเยอะ ๆ เร็วๆ
อืม
ลองนึกภาพว่าเราคิดปุ๊บ คอมพิวเตอร์ทำงานได้เลย หรือสื่อสารได้แค่คิด อะไรแบบนั้นนะครับ
โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะ แต่ว่าตอนแรกเริ่มจริง ๆ เขาตั้งเป้าทำอะไรคะ ใช่เรื่องช่วยคนป่วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ระยะแรกเลยเนี่ยเขาเน้นเรื่องการแพทย์เป็นหลักเลย คือช่วยผู้ป่วยเช่น คนที่ตาบอด หรือว่าเป็นอัมพาตขยับตัวไม่ได้ หรือคนที่มีภาวะสมองเสื่อม ให้กลับมามีปฏิสัมพันธ์กับโลกได้ดีขึ้น
ค่ะ
หรือว่าควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยสมองได้โดยตรง
อือฮึซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ แต่ก็เหมือนว่าวิสัยทัศน์ของอีลอน มัสก์เขาจะมองไปไกลกว่าแค่เรื่องรักษานะคะ
ใช่เลยครับ คือวิสัยทัศน์ยาวๆของเขาเนี่ยคือการรวมมนุษย์เข้ากับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์
รวมกันเลยเหรอคะ
ครับ เขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นทางที่มนุษย์จะแบบก้าวทัน หรือเอาตัวรอดได้ในยุคที่ เอ ไอ มันอาจจะฉลาดกว่าเราไปมาก ๆ ซึ่งไอแนวคิดนี้นะครับ ก็นำไปสู่คำถามอีกเยอะเลย ทั้งปรัชญา จริยธรรม ที่เดี๋ยวเราคงได้คุยกันต่อ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าลงรายละเอียดเรื่องเทคนิคล่ะคะ กลไกมันทำงานยังไงไอ้ที่ว่าฝังชิปเนี่ย
ครับ ตัวอุปกรณ์หลักๆ เขาเรียกว่า The Link นะครับ เป็นชิปเล็ก ๆ เลย เชื่อมกับสิ่งที่เรียกว่า Thread
Thread
ครับ เป็นเส้นใยขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่าเส้นผมเราอีก มีอยู่ หกสิบสี่ เส้น แต่ละเส้นก็จะมีขั้วไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรด รวมๆกันแล้ว หนึ่งพันยี่สิบสี่ จุด ฝังเข้าไปใกล้ๆ เซลล์ประสาทตรงเปลือกสมอง
โห ตั้งพันกว่าจุด แล้วไอ้เส้นใยกับขั้วไฟฟ้าพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างคะ
หน้าที่หลักเลยนะ คือดักฟังครับ ดักฟังสัญญาณไฟฟ้าที่เซลล์ประสาทใช้คุยกัน ที่เรียกว่า action potentials หรือ spikes
อ๋อ
แล้วในทางทฤษฎีก็อาจจะส่งสัญญาณกลับเข้าไปได้ด้วย เพื่อไปกระตุ้นเซลล์ประสาท คือทำงานได้สองทาง อ่านจากสมอง แล้วก็อาจจะเขียนลงไปได้ในอนาคต
การฝังอะไรที่เล็กแล้วก็ละเอียดขนาดนี้เข้าไปในสมอง ฟังดูต้องใช้ความแม่นยำสูงมากๆเลยนะคะ
แน่นอนครับ Neuralink นี่ถึงกับต้องพัฒนาหุ่นยนต์ผ่าตัดขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อให้ฝัง thread พวกนี้ได้เป๊ะที่สุด ลดความเสียหายต่อเนื้อสมอง แล้วที่สำคัญคือต้องหลบเส้นเลือดฝอยเล็ก ๆ ในสมองให้ได้ด้วย
สุดยอดเลยค่ะ พอดักฟังสัญญาณประสาทมาได้แล้ว มันไปไหนต่อคะ
สัญญาณก็จะถูกส่งไปที่ชิป เอ็น วัน ที่ฝังอยู่ใต้กะโหลกเรานี่แหละครับ ชิปตัวนี้ก็จะประมวลผลเบื้องต้น กรองสัญญาณรบกวน แปลงเป็นดิจิตอล แล้วก็ส่งแบบไร้สายเลยผ่านบลูทูธไปยังแอปข้างนอก อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน
แล้วคอมพิวเตอร์มันจะรู้ได้ยังไงคะว่าสัญญาณที่ส่งมาเนี่ย หมายถึงอยากเลื่อนเมาส์ไปซ้าย หรือจะคลิกอะไรแบบนี้
อ่า ตรงนี้แหละครับที่ Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่องเข้ามามีบทบาทสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
พันกับสัญญาณหน้าตาแบบไหน ระบบมันก็จะค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ ปรับเทียบ calibrate ไปเรื่อยๆ จนถอดรหัสความตั้งใจออกมาเป็นคำสั่งควบคุมได้แม่นยำขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างฮาร์ดแวร์สุดล้ำกับซอฟต์แวร์ที่เรียนรู้ได้ ทีนี้มาถึงเคสที่ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่เลย คือการทดลองในมนุษย์คนแรก คุณโนแลนอาบอ
ครับ คุณโนแลนอาร์บอเป็นชายอเมริกันอายุประมาณ สามสิบ นะครับ เขาประสบอุบัติเหตุตอนดำน้ำเมื่อหลายปีก่อน ทำให้เป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงไหล่ลงไปเลย ขยับแขนขาไม่ได้
แล้วเขาก็เป็นคนแรกที่ได้รับการผ่าตัดฝังชิป Neuralink
ใช่ครับ ผ่าตัดไปเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วพอเดือนมีนาคม Neuralink ก็ปล่อยคลิปออกมาเลย โชว์ให้เห็นว่าคุณอาร์บอเนี่ยใช้ความคิดควบคุมเคอร์เซอร์คอมได้ เล่นหมากรุก หรือแม้แต่เล่นเกมอย่าง Civilization วี ไอ ได้
โห เป็นภาพที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ แล้วประสบการณ์ตรงของเขาเองล่ะคะ เขาเล่าว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนได้ต่อติดกับโลกอีกครั้ง เขาท่องเว็บเล่นโซเชียล คุยกับเพื่อนๆ ได้ด้วยตัวเอง เขาใช้เวลาอยู่กับอุปกรณ์นี้หลายชั่วโมงต่อวันเลยนะ ทั้งวันทำงานวันหยุด
แสดงว่ามันมีประโยชน์กับเขาจริง
ใช่ครับ เขาถึงกับพูดติดตลกนะ ว่าเหมือนมีaimbot ในหัวเลย <laughs> เวลาเล่นเกม
ๆ ฮ่าฮ่าเหมือนมีโปรแกรมช่วยเล็ง แต่แล้วความสำเร็จที่ดูสวยงามก็มีสะดุดนิดหน่อย ตอนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีข่าวปัญหาออกมา เกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ Neuralink เขาก็ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าเอ่อหลายสัปดาห์หลังผ่าตัดไปเนี่ย พบว่าไอ้เส้นใยหรือ thread บางส่วนที่ฝังในสมองคุณอาบอเนี่ย มันมีการเคลื่อนตัวหรือหดกลับ retracted ออกจากตำแหน่งเดิมไปนิดหน่อย
เอ๊ะ แล้วการเคลื่อนตัวนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ อันตรายไหม
ผลกระทบหลักๆ เลยคือจำนวนคู่ไฟฟ้าที่ยังรับสัญญาณได้ดีมันลดลง พอมันลดลงประสิทธิภาพในการวัดค่าต่างๆ เช่น ความเร็วในการคุมเคอร์เซอร์ bits per second มันก็ลดลงตามไปด้วย
แต่ทาง Neuralink เขาก็ยืนยันนะคะว่าปัญหานี้ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยโดยตรงกับคุณอาบอ
แล้วสาเหตุล่ะคะ พอจะรู้ไหมว่าเกิดจากอะไร
เอ่อ ยังไม่มีการยืนยันแบบเป็นทางการนะครับ แต่ก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกี่ยวกับอากาศที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในช่องว่างในกะโหลกหลังผ่าตัดที่เรียกว่า pneumocephalus
อ๋อ
ครับ
ซึ่งอากาศตรงนี้มันอาจจะส่งผลต่อตำแหน่งของสมอง แล้วก็การฝังตัวของ thread เมื่อเวลาผ่านไป
แล้ว Neuralink เขาแก้ปัญหานี้ยังไงคะ ต้องผ่าตัดใหม่ หรือว่าถอดออกเลยไหม
คือตอนแรกเขาก็พิจารณาเรื่องถอดอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายทีมวิศวกรเขาก็เลือกปรับปรุงฝั่งซอฟต์แวร์แทน
อ๋อ แก้ที่ซอฟต์แวร์
ครับ ปรับอัลกอริทึมการบันทึกสัญญาณให้มันไวขึ้น แม้สัญญาณจะอ่อนลง แล้วก็ปรับปรุงหน้าตาโปรแกรม User Interface เพื่อชดเชยประสิทธิภาพที่ลดลง ซึ่งก็ทำให้ระบบกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะ และก็มีข้อมูลจาก TechSauce บอกว่า เออ จากปัญหานี้เขาก็ได้เรียนรู้เพื่อจะพัฒนาเทคนิคการฝังในอนาคต ให้มันลึกลงไปอีก แล้วก็เสถียรขึ้น
แสดงว่าถึงแม้จะเจอปัญหาอยู่บ้าง แต่การทดลองก็ยังเดินหน้าต่อไป คุณอาบอก็ยังใช้งานได้อยู่
ถูกต้องครับ เขายังใช้อุปกรณ์ต่อไป แล้วผลโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า เออ การพัฒนาเทคโนโลยีที่มันต้องไปยุ่งกับอวัยวะที่ซับซ้อนอย่างสมองเนี่ย มันไม่ง่ายเลยจริง
แน่นอนเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองภาพกว้างออกไปอีกนิด Neuralink นี่ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวที่ทำเรื่อง บี ซี ไอ ใช่ไหมคะ
ๆ ไม่ใช่เลยครับ ตอนนี้วงการ บี ซี ไอ นี่คึกคักมาก มีบริษัทอื่น ๆ ที่น่าจับตาเยอะแยะเลย อย่างที่ Forbes กับ Brand Age พูดถึงก็มี Synchron Precision Neuroscience Parademics BlackRock Neurotech แต่ละเจ้าก็มีเทคโนโลยีมีวิธีต่างกันไป
มีเจ้าไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ อย่าง Synchronia ที่บอกว่าต่างออกไป
Synchronia เนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะเขาไม่ได้ผ่าตัดเปิดกะโหลกเพื่อฝังชิป
อ้าว แล้วเขาทำยังไงคะ
เขาใช้วิธีสอดอุปกรณ์เข้าไปทางหลอดเลือดดำที่คอ แล้วก็ดันขึ้นไปใกล้ ๆ สมอง อุปกรณ์เขาเรียกว่า Stentrode ซึ่งมันก็เลี่ยงความเสี่ยงจากการผ่าตัดใหญ่ไปได้เยอะเลย ผู้ป่วยของ Synchronia เนี่ยเคยใช้ บี ซี ไอ พิมพ์ข้อความทวีตได้สำเร็จมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นนะครับ
โห เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก ลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่มันมีอยู่แล้วล่ะคะ อย่าง Deep Brain Stimulation หรือ ดี บี เอส ที่ใช้รักษาพาร์กินสัน มันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
อ๋อ ดี บี เอส ที่ฝังขั้วไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้นสมองส่วนลึก อันนั้นก็เป็นการฝังอุปกรณ์ในสมองเหมือนกัน ใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่เป้าหมายกับกลไกมันต่างกันครับ ดี บี เอส เนี่ยเขาเน้นกระตุ้นเพื่อปรับการทำงานของวงจรประสาทที่มีอยู่แล้ว เช่น ลดอาการสั่น แต่ บี ซี ไอ เนี่ยจะเน้นอ่าน สัญญาณ หรือเขียนสัญญาณเพื่อสื่อสารกับข้างนอก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ดี บี เอส เนี่ยใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีกว่าจะได้รับการยอมรับ กว่าจะมีระบบกำกับดูแล มีการเบิกจ่าย มีบริษัทใหญ่อย่าง Medtronic Boston Scientific เข้ามาทำ อย่างที่ Forbes เขาชี้ให้เห็น เส้นทางนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนให้ บี ซี ไอ ได้เหมือนกัน
หมายความว่าถึง บี ซี ไอ จะดูว้าวมาก ๆ แต่กว่าจะไปถึงจุดที่ใช้กันแพร่หลาย คนเข้าถึงได้จริง ๆ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรเหมือนที่ ดี บี เอส เคยเป็นมา
มีความเป็นไปได้สูงครับ ถึงแม้ว่า บี ซี ไอ อาจจะไปได้เร็วกว่า เพราะมีเงินทุนเยอะกว่า มี เอฟ ดี เอ ช่วยเร่งรัด Breakthrough Device Designation แต่ว่าการสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพระยะยาว การสร้างระบบนิเวศรองรับ ทั้งหมอ ทั้งคนไข้ การเบิกจ่าย พวกนี้ยังต้องใช้เวลาพัฒนาอีกเป็น สิบ ปีเลยครับ กว่าจะมีตัวเลือก บี ซี ไอ ที่ผ่านการรับรองให้คนไข้ใช้ได้จริง ๆ แบบกว้างขวาง
มีอีกประเด็นที่ Forbes เขาเน้นเหมือนกันคือเรื่องบทบาทของผู้ป่วยเอง
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เรามักจะตื่นเต้นกับเทคโนโลยี แต่คนที่สำคัญที่สุดเลยคือผู้ป่วยที่เข้าร่วมการทดลอง
ค่ะ
เขาไม่ใช่แค่หนูทดลองนะครับ แต่เขาคือผู้บุกเบิก เป็นผู้สนับสนุนที่ให้feedback ช่วยกำหนดทิศทาง แล้วก็ช่วยให้สังคมเข้าใจว่า เออ มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนจริง ๆ ยังไง การให้ความสำคัญกับเสียงของผู้ป่วยเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ ถ้าจะพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างมีความรับผิดชอบ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดเลย คือประเด็นด้านจริยธรรม ข้อกังวลหลักๆ ที่แหล่งข้อมูลต่างๆ เขาพูดถึงกันมีอะไรบ้างคะ
โอ้โห เรื่องนี้มีหลายมิติมากครับ เอาตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลย คือความปลอดภัยทางกายภาพ
ค่ะ
การผ่าตัดสมองยังไงก็เสี่ยงครับ ไม่ว่าจะติดเชื้อ เลือดออก หรือไปโดนเนื้อสมองส่วนอื่นโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็ปฏิกิริยาของร่างกายต่อของแปลกปลอมที่ฝังเข้าไปในระยะยาวอีก แล้วถ้าอุปกรณ์มันเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาล่ะ ผลกระทบมันอาจจะรุนแรงมากๆเลย
นอกจากเรื่องร่างกายแล้วผลกระทบทางจิตใจทางพฤติกรรมล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่ากังวล อย่างที่งานวิจัยจาก Roskilde หรือ The หนึ่งศูนย์หนึ่ง dot world เขาชี้ไว้ คือการมีอุปกรณ์ต่อตรงกับสมองเนี่ย มันอาจจะไปกระทบกับบุคลิกภาพ อารมณ์ หรือแม้แต่การตัดสินใจของเราได้หรือเปล่า
อืม
แล้วจะเกิดการเสพติดไหม พึ่งพามันมากไปหรือเปล่า ยิ่งถ้าเทคโนโลยีมันพัฒนาจากแค่ รักษาไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ หรือ enhancement เนี่ย ผลกระทบทางจิตวิทยาระยะยาวนี่เรายังคาดเดาได้ยากมากเลยครับ
แล้วเรื่องข้อมูลส่วนตัวความปลอดภัยไซเบอร์ล่ะคะ อันนี้น่ากลัวเป็นพิเศษเลยนะ
ถูกต้องครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลสมองนี่ประเด็นใหญ่มาก ๆ ถ้า บี ซี ไอ โดนแฮ็กขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ข้อมูลบัตรเครดิตรั่วนะครับ แต่มันคือการเข้าถึงความคิด หรืออาจจะควบคุมการกระทำได้เลย
โห
มีงานวิจัยที่ชี้แล้วนะว่า สัญญาณสมองบางอย่าง เช่น พี สามร้อย เนี่ย ใช้แกะรหัสพินได้ หรืออย่างกรณี Neil Harbisson ที่เป็นไซบอร์กยุคแรก ๆ เขาก็เคยโดนแฮ็กอุปกรณ์ฝังในหัวมาแล้ว คำถามคือ แล้วใครเป็นเจ้าของข้อมูลสมองเรา จะป้องกันการสอดแนม หรือการใช้ข้อมูลนี้มาชี้นำพฤติกรรมเราได้ยังไง
แค่คิดตามก็สยองแล้วค่ะ ผลกระทบมันลึกกว่าเยอะเลย แล้วในระดับสังคมล่ะคะ จะเกิดปัญหาอะไรตามมาอีกนะ
หลายแหล่งข้อมูลพูดถึงความเสี่ยงเรื่องความเหลื่อมล้ำครับ ถ้าเทคโนโลยีนี้มันแพงมากๆในช่วงแรก ซึ่งแน่นอนว่าแพงแน่ๆ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งไปตอกย้ำช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน คนที่อัปเกรดสมองได้หรือ enhanced กับคนที่ทำไม่ได้หรือ unenhanced มันจะเกิดการแบ่งแยกทางสังคมแบบใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า แล้วมันจะกระทบโอกาสในการทำงาน การศึกษา หรือการยอมรับในสังคมยังไงบ้าง
แล้วความเป็นไปได้ที่มันจะถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดล่ะคะ อย่างเช่นทางทหารหรือการเมือง
มีความกังวลเรื่องนี้ชัดเจนครับ อย่างรอสคูเดอร์เขาชี้ว่า ดาพาซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยเขาสนับสนุนงานวิจัย บี ซี ไอ มานานแล้ว มีโครงการอย่าง Silent Talk ที่คิดไปถึงขั้นให้ทหารสื่อสารกันด้วยคลื่นสมองในสนามรบเลย
โห
หรือการใช้ บี ซี ไอ เพื่อเพิ่มความสามารถให้ทหาร ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามเรื่องจริยธรรม การยินยอม สิทธิส่วนบุคคล แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะใช้เพื่อสอดแนมทางการเมือง หรือควบคุมความคิดเห็นคนในสังคมได้อีกด้วย
ประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยคือ มันจะเปลี่ยนนิยามความเป็นมนุษย์ของเราไปเลยหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นคำถามเชิงปรัชญาที่สำคัญที่สุดเลยครับ อัตลักษณ์ความเป็นมนุษย์ เรากำลังจะกลายเป็นไซบอร์กกันหมดหรือเปล่า การเชื่อมสมองกับเครื่องจักรโดยตรง จะส่งผลต่อวิวัฒนาการมนุษย์ยังไง จะกระทบปฏิสัมพันธ์ทางสังคมยังไง อย่างที่เขาพูดถึงภาวะ absent presence ที่แบบตัวอยู่แต่ใจลอยไปกับเทคโนโลยี
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ความเป็นตัวเรามันจะหมายถึงอะไร ถ้าความคิดความทรงจำอาจจะถูกบันทึก แก้ไขหรืออาจจะถูกควบคุมได้
เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายความคิดเราจริง ๆ ค่ะ กลับมาที่เป้าหมายที่เป็นรูปธรรมของ Neuralink ในระยะต่อไปหน่อยค่ะ หลังจากทดลองกับผู้ป่วยอัมพาตแล้ว เขาเล็งไปที่ไหนต่อคะ
เป้าหมายต่อไปที่อีลอน มัสก์ประกาศค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ คือเรื่องการฟื้นฟูการมองเห็น
กายมองเห็น
ครับ เขาตั้งเป้าว่าจะเริ่มทดลองในมนุษย์สำหรับผู้พิการทางสายตาภายในปีหน้าเลย
ทำให้คนตาบอดกลับมามองเห็นได้เลยเหรอคะ ด้วยวิธีไหนคะ
แนวคิดคือส่งข้อมูลภาพจากกล้องข้างนอกหรือจากแหล่งอื่นๆ เนี่ย ตรงเข้าไปที่ cortex การมองเห็น visual cortex ในสมองเลย ข้ามส่วนของตาเส้นประสาทตาที่อาจจะเสียไปแล้ว
อ๋อ ส่งตรงเข้าสมองส่วนรับภาพเลย
ใช่ครับ Neuralink เขาอ้างว่าได้ทดลองเรื่องนี้ในลิงมาหลายปีแล้ว แม้ว่าภาพที่ได้ตอนแรก ๆ อาจจะละเอียดต่ำมาก ๆ เหมือนกราฟิกเกมยุคเก่าๆ นะครับ แต่เขาก็เชื่อว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้
แล้วมีเป้าหมายที่ไกลกว่าแค่การมองเห็นแบบปกติไหมคะ
มัสเคยพูดไปถึงขั้นว่าในอนาคตเนี่ยผู้ใช้อาจจะมองเห็นในรูปแบบที่เหนือมนุษย์ หรือ Superhuman Vision ได้เลย เช่น เห็นคลื่นอินฟราเรด อัลตราไวโอเลตหรือรับรู้สัญญาณเรดาร์ได้
โห
ซึ่งฟังดูน่าทึ่งมาก แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างไกลตัวมาก ๆ ในตอนนี้
นอกจากการมองเห็นแล้วเป้าหมายอื่น ๆ ที่เคยพูดถึงล่ะคะ
ก็จะเป็นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการรับรู้ cognitive enhancement ที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ เช่น เพิ่มความจำ เรียนรู้เร็วขึ้น หรือต่อตรงกับ เอ ไอ ได้เลย แล้วก็ท้ายที่สุดคือ การทดแทนอุปกรณ์ Input แบบเดิมๆ พวกเมาส์ คีย์บอร์ด ให้เราควบคุมทุกอย่างได้ด้วยความคิด
สรุปแล้ว Neuralink แล้วก็เทคโนโลยี บี ซี ไอ โดยรวมเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็มีหลายแง่มุมมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นทั้งหลักการทำงานที่แบบว้าวมาก ความสำเร็จแล้วก็ความท้าทายที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในการทดลองกับมนุษย์
ครับ
ภาพรวมของวงการ บี ซี ไอ ที่ไม่ได้มีแค่ Neuralink เจ้าเดียว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามใหญ่ ๆ ด้านจริยธรรม ที่เทคโนโลยีกำลังโยนใส่สังคมเราอยู่
ใช่ครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพมหาศาลจริง ๆ ทั้งในการช่วยเหลือคนที่ต้องการ และก็ในการเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติเลย แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง ความท้าทาย ทั้งเชิงโครงสร้าง เชิงจริยธรรม ที่เราต้องเผชิญหน้ากันอย่างจริงจัง การพัฒนาต้องไปพร้อม ๆ กับการกำกับดูแล การถกเถียงกันในสังคมอย่างรอบด้านเลยครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังลองนำกลับไปคิดกันต่อนะคะ ว่าเมื่อเราเห็นทั้งศักยภาพอันน่าทึ่ง กับความเสี่ยงสารพัดที่มาพร้อมกัน ทั้งเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ความเหลื่อมล้ำ ไปจนถึงแก่นของความเป็นมนุษย์เองเนี่ย สังคมเราควรจะวางกรอบ หรือมีแนวทางกำกับดูแลเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับสมองโดยตรงนี้ยังไง
อืม
เราจำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์หรือข้อตกลงอะไรกันที่ชัดเจน ก่อนที่มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วใครล่ะคะ ที่ควรจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้บ้าง
เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยครับ แต่การที่เราเริ่มถามคำถามเหล่านี้กันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยในการกำหนดอนาคตที่เราอยากจะเห็นร่วมกันนะครับ